คุณรู้ไหมครับว่าขนชมอยเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง คือเจ้าตัวนี้ครับ คนไข้จะรู้สึกคันๆตรงอวัยวะเพศเหมือนมีอะไรมาไต่ๆตัวมันเล็กมากครับแค่2 มิลรูปร่างคล้ายกับปู และถ้าส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นตัวมันเป็นแบบนี้ครับ มันก็คือโลนนั่นเอง โลนเป็นปรสิตอยู่บนขนชมอยดูดเลือดเราเป็นอาหารนะครับ จัดได้ว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เนื่องจากว่าเวลาเรามีอะไรกันขนตรงนั้นย่อมใกล้ชิดกันและติดกันไปติดกันมาวิธีการรักษาก็ใช้ยาฆ่าโลนครับ แต่มีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับเพียงแค่โกนขนชมอยตรงนั้นให้เกลี้ยงเลยเมื่อไม่มีขนโลนก็อยู่ไม่ได้ และรู้ไหมครับว่าบางคนเจอโลนที่ขนตาได้อีกนะ ครับ
Oh my god.
แต่เอ๊ะมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับแต่พบน้อยมากนะครับสามารถนำตัวโลนออกไปได้ด้วยการใช้เล็บหรือหวีสางแต่ต้องใช้ยาในการรักษาให้หายขาดด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากกดหัวใจกดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าดีมากเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับสุขภาพดีชีวิตดีอารมณ์ดีหมอพี่บอยสวัสดีครับ